สวัสดีค่ะ รายการ Thai Yummy Food นะคะ วันนี้ค่ะ เรามี
มะม่วงอกร่องจากบ้านแพ้วค่ะ
มะม่วงอกร่องนะคะจากบ้านแพ้วนะคะมานำเสนอ
จากบ้านแพ้ว หวานหอมอร่อย
หวานหอมอร่อยค่ะ ก็ ลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ
แก่จัดเหลืองอร่าม
ลูกนะคะ เหลืองๆนะคะ แล้วก็แก่จัดนะคะ
หวาน
หวานนะคะเรารับประทานกันแล้วนะคะ
ทานแล้ว อร่อยหอม เออแค่นี้แหละลูก
นี่ก็
เอาทาน
เขาขายนะคะที่ตลาด เออสามกิโลหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะเห็นกิโลละแบบ ร้อยหนึ่งขึ้นนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะคะ เพราะว่า เอามาทานกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ แล้วก็อีกพันหนึ่งก็จะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ แต่ว่าอกร่องนี้คือเป็นชื่อของมะม่วงแห่งความ อร่อยนะคะ ทานแล้วคือแบบหวานชื่นใจค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปซื้อทานดูได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ